สวัสดีครับ ร้านเมืองเลยโซล่าเซลล์ครับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับวันนี้นะครับอยู่ที่อำเภอเอราวัณนะครับ เอราวัณจังหวัดเลยนะครับแถวแถวบ้านวังเลานะครับ แถวบ้านหัวฝายนะครับ ปั๊มลีเบนโต้นะครับ 1,500 วัตต์ 2 แรงนะครับ เป็นรุ่น AC/DC นะครับ ตัวนี้กำลังใช้ระบบโซล่าเซลล์อยู่นะครับยังไม่ลองระบบไฟนะครับ ใช้แผงโมโนนะครับ410 วัตต์ทั้งหมด4แผงนะครับ นู่นครับแผงครับ ตั้งขึ้นบนแผงนะครับ แผงน้ำอยู่ข้างบนนู่นนะครับ ต่อเติมออกไปนะครับทั้งหมด4แผงนะครับ เวลาตอนนี้ บ่ายโมง 6 นาทีนะครับ แดดก็ยังถือว่าไม่แรงเท่าไหร่นะครับมีขี้ฝ้านะครับ เดี๋ยวผมพาดูกล่อง control นะครับ นี่ครับเป็นรุ่น AC/DC นะครับ ใช้ได้2ระบบนะครับ ตัว control อยู่ที่ เบเกอร์นะครับ3ทางนะครับก็คือเรียกว่าคัทเอาท์หลังเต่านั่นเองนะครับ นี่ครับ 1,500 วัตต์ AC/DC นะครับ สูบขึ้นไปบนแทงนู่นนะครับแทงน้ำนะครับ15 เมตรนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับที่ร้านเมืองเลยโซล่าเซลล์นะครับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เบอร์โทรนะครับ097นะครับ313นะครับ9918นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ